ครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีนะครับเราจะทำพิธีเปิดกันบริเวณนี้นะครับเราจะได้มีส่วนร่วมในการ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับของการจัดการแข่งขันเรือยาวมังกรของประเทศไทยนะครับซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นการจัดการแข่งขันครั้งแรกนะครับของประเทศไทย ที่จัดลักษณะเป็นเต็มรูปแบบนะครับ นะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่หนึ่งก็ว่าได้นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเรามาหนึ่งท่านแล้วครับใส่เสื้อสีชมพูนะครับคุณดารณีนะครับ วันนี้ท่านก็มาทำหน้าที่เป็นผู้แทนท่านประธานเจ้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยนะครับร่วมกับท่าน ธงชัยนะครับสองท่านนะครับก็เป็นผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนการแข่งขัน กีฬาเรือยาวมังกรมาโดยตลอดนะครับ ในระหว่างนี้นะครับผมรู้สึกต้องแสดงกำลังกันหน่อยครับขอให้น้องๆตบมือขอบคุณทางธนาคารกสิกรไทยสักนิดหนึ่งครับ ถ้าตบดังผมเข้าใจว่าปีหน้าท่านจะจัดอีกใช่ไหมครับ ทางสมาคมพร้อมนะครับในการจัดการแข่งขันนะครับขอเพียงท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับเห็นความสำคัญนะครับเราพยายามจะจัดกิจกรรมดีๆเหล่านี้ให้กับกลุ่มเยาวชนอย่างต่อเนื่องครับ ผมยังหาพิธีกรคู่ผมไม่เจอเลยฮะ หายไปไหนแล้ว เอามาแล้วครับ นักกีฬาต่างประเทศเริ่มแสดงกำลังกันแล้วนะครับเริ่มมีการขู่กันนะฮะ เคยเห็นทีมลิกเทนสไตน์ไหมฮะ
ทีมนี้เหรอคะ
ครับเคยเห็นไหมฮะ
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
น้องแพทรู้ไหมฮะว่าประเทศเขาอยู่ไหน
อยู่ไหนคะ
หนึ่ง ไปปรึกษากันก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาตอบก็ได้ ลิกเทนสไตน์เป็นประเทศเล็กๆนะครับซึ่งอยู่ในทวีปยุโรปนะครับวันนี้ก็ส่งทีมเข้ามาร่วมการแข่งขันด้วยนะฮะ
อ๋อมีจากหลากหลายประเทศมาร่วมการแข่งขันของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเรือยาวมังกรเนี่ยถือกำเนิดในทวีปเอเชียนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมของชนชาวเอเชียแม้แต่ประเทศไทยเองเราก็ จะเห็นมีการแข่งขันกีฬาทางน้ำอยู่สม่ำเสมอนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกีฬาทางน้ำปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ ไม่ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่ากีฬาเรือพายเนี่ยแพร่หลายในทวีปยุโรปและอเมริกาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะและสำหรับประเทศไทยนี่ก็ถือว่าเป็นประเพณีนะคะกีฬานี้สืบทอดกันมากว่าเจ็ดร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับก็แล้วก็มีวัฒนธรรมมีการพัฒนามาเป็นลำดับนะครับคือแต่แต่ละประเทศของตนเองเนี่ยก็จะมีลักษณะของเรือ เรือท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
แต่ประเทศต่างๆอย่างภาคใต้เราก็มีเรือที่เป็นเรือเรือกอและเรือกอยองซึ่งก็เป็นเรือประเพณีเหมือนกันแต่เวลาเรามาแข่งขันกันในระดับ international นะครับมันก็ต้องมีเป็นความสากลมีความสากลแบบหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็คือเราก็ถือเอาเรือที่มีลักษณะเป็นเรือมังกรเนี่ยเป็นเรือกลางนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ ในเทคนิคการพายก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับแต่ก็จะมีการมีการปรับท่าทางกันเล็กน้อยแล้วก็สุดท้ายนะครับกีฬาประเภทนี้ เน้นเรื่องของความพร้อมเพรียงความสามัคคีเป็นหลักนะครับซึ่งตรงนี้คือหัวใจของกีฬาครับ
ใช่แล้วค่ะถูกต้องแล้วค่ะเพราะฉะนั้นความสามัคคีต้องมาเป็นที่หนึ่งนะคะในการแข่งขันเรือพายครั้งนี้ค่ะ
ครับก็คงเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับที่จะเข้าสู่นำทุกท่านเข้าสู่พิธีการในพิธีการเปิดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับซึ่งต้อง ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการกีฬาเรือพายทีเดียวนะครับ ปีนี้เราสร้างประวัติศาสตร์หลายเรื่องก็คือในการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นการจัดครั้งแรกนะครับในแบบเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญอย่างยิ่งนะครับของ ชาวเรือพายทุกคนนะครับที่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระดำเนินมาทอดพระเนตรการแข่งขันและประทานถ้วยรางวัลซึ่งเป็น มงคลหาที่สุดไม่ได้แก่วงการเรือพายนะครับ เราก็เชิญชวนนะครับให้ ประชาชนนะครับแล้วก็ชาวเรือพายทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมเข้าเฝ้า นะครับถวายการรับเสด็จณ สนามแข่งขันแห่งนี้ครับ ที่มายืนถ่ายรูปนี่คงเป็นทีมมาเลเซียนะฮะสีเสื้อสีน้ำเงินนะครับมาเลเซีย วันนี้ก็ใกล้พร้อมแล้วนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนาวาเอกปารัตน์รัตนชัยพันธ์ผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย
ค่ะและดิฉันณัฐนันท์โปสกบุตรเคกรุ๊ปอีเกิลค่ะขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและนักกีฬาทุกๆท่านเข้าสู่งานการแข่งขันเรือยาวมังกรชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะหรือ The สองพันสิบเอ็ด Kings Cup K-Bank Dragon Boat Championship ค่ะ
ครับซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นการจัดการแข่งขันเรือยาวมังกรรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับเป็นครั้งแรกทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนนะครับให้หันมาสนใจในการเล่นกีฬาให้มากขึ้นนอกจากนั้นยังเป็นการเฟ้นหานักกีฬาดาวรุ่งนะครับเพื่อมารับใช้ประเทศในนามทีมชาติไทยในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะซึ่งการจัดแข่งขันเรือยาวมังกรในครั้งนี้นะคะสืบเนื่องจากวิถีชีวิตของคนไทยนะคะมีความผูกพันกับสายน้ำมาโดยตลอดและการแข่งขันเรือยาวนี้นะคะก็เป็นประเพณีสืบทอดวัฒนธรรมของไทยมากว่า เจ็ดร้อย ปีแล้วค่ะทำให้คนไทยนะคะมีความชำนาญในการแข่งขันเรือประเภทนี้จะเห็นได้จากการแข่งขันนะคะผลงานนักกีฬาของเรือยาวมังกรไทยที่สามารถไปคว้าเหรียญจากการแข่งขันเอเชียนเกมและซีเกมที่ผ่านมาอย่างไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ
ครับโดยเฉพาะความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของการจัดการครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในระดับหน่วยงานซึ่งร่วมกันกันระหว่างกองทัพเรือสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยและธนาคารกสิกรไทยนะครับซึ่งน้อมน้อมนำแนวพระดำริเรื่องความรู้รักสามัคคีนะครับมาจัดเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับจะทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับโดยการแข่งขันครั้งนี้ได้เลื่อนการจัดแข่งขันมาจาก ปลายปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากปัญหาประสบอุทกภัยในกรุงเทพมหานครนะครับนอกจากนี้การแข่งขันครั้งนี้เรายังหวังว่าจะช่วยพัฒนากีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยให้ก้าวไปสู่ความเป็นเลิศในระดับสากลอีกด้วยครับ
ค่ะอย่างที่กล่าวไปนะคะว่าการแข่งขันครั้งนี้นะคะให้เกียรติจัดขึ้นโดยความร่วมมือกันของสามหน่วยงานหลักค่ะได้แก่กองทัพเรือสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยและธนาคารกสิกรไทยและยังได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งนะคะจากกรุงเทพมหานครกรมเจ้าท่าการกีฬาแห่งประเทศไทยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการท่าเรือแห่งประเทศไทยและบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
ครับสำหรับหน่วยงานที่เข้ามาดำเนินการหลักก็คงไม่พ้นสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยนะครับซึ่ง สมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยเองนะครับเป็นองค์กรกีฬาหลักภายใต้การกำกับของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในการส่งเสริมการกีฬาที่ใช้คนพายทุกชนิดนะครับโดยมุ่งหมายเพื่อความเป็นเลิศในการแข่งขันนะครับรวมถึงยังได้นำกีฬาเรือพายไปสนับสนุนการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะครับตามหลักคิดของสมาคมที่ว่าเรือพายเพื่อสังคมนะครับและวันนี้นะครับ พวกเราจะได้เห็นความสำเร็จของกิจกรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของในกระบวนการพัฒนาสังคมที่ส่งเสริมการกีฬาในระดับเยาวชนอีกด้วย
ค่ะเอาละค่ะขอทักทายนักกีฬาทุกท่านจากชาติต่างๆนะคะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the twenty eleven Kings Cup K-Bank Dragon Boat Championship. This boat race is held by the Rowing and Canoeing Association of Thailand, cooperation with Kasikorn.